สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมสภานักเรียนโรงเรียนชาติการวิทยา จะมานำเสนอสุขาดีมีความสุข
โดยใช้นโยบาย ห้า ส
สอนที่หนึ่ง
สอหนึ่ง ห้องน้ำสะอาด รักษาความสะอาด พื้นห้องน้ำแห้งอยู่ตลอดเวลา
สอที่สองซ่อมแซมและจัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและสบาย
สอที่สามสบาย ระบบน้ำไฟฟ้า ไฟเพื่อความสุขสว่างเพื่อความปลอดภัย
สอสี่ สุขลักษณะ ดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ รักษามาตรฐาน เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ
สอที่ห้าสวยงาม จัดสถานที่ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อความประทับใจแก่ผู้ใช้บริการ พวกเราขอจบการนำเสนอสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนชาติการวิทยาไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ